มาครับมาครับโอ้โถมาแล้วมาแล้วโอ้พอดีแก่นี่เก็บอย่างเดียวเก็บปลาอย่างเดียวพี่น้องโอ้มาแล้วพี่น้องนี่ขากะลีนี่พอดีปลาพอดีก้อยเลยอ้าวอ้าวทักทายสวัสดีเนาะ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ไปหาอยู่หากินกันเนาะมื้อนี้มาเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่เนาะออกหว่านแหมื้อนี้
ไปมันมา
คือว่าตะเวนนี่ตกดินแล้วสลับเขาเองมื้อนี้แม่นเพิ่นจ้างมาโดยเฉพาะเนาะมามาเป็นมือมือพายอย่างเดียวเพิ่นว่าคัดอย่างเดียวเก็บปลาอย่างเดียวโดนแล้วบ่ได้มาหาว่านแหนะเพิ่นถือว่าช่วงนี้ติดธุระหลายคาเวียกหลายคลิปก็บ่ได้สู่ปล่อยช่วงนี้เพราะว่าเวียกหลายเอาฝากกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยคลิปนี้มันปูมันปลาได้มื้อนี้ให้ได้อยู่ได้กินได้เดือนขึ้นเต็มเต็มเลยเต็มเลยมื้อนี้เนาะพังนั้นเป็นพังสวรรณเขตปัจจุบันนี้แม่นข่อยก็อยู่ในดอนพังนี้แม่นพังมุกดาหารก็ทิวทัศน์ก็สวยงามเอาตอนนี้อาจารย์สุพรรณกำลังเกียมแหอยู่จะลงวานแหบาทมิตรกำลังเบิ่งทำเลอยู่เอาเห็นทำเลแล้วไปบานี้จ้วงพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นกันว่าสิมานบ่กำลังสิห้าวอยู่จะได้เพิ่นห้าวขึ้นมาแล้วมาเบิ่งกันว่าสิมานส่ำใดเนาะมาเบิ่งขึ้นมาแล้วเป็นจังได๋มานบ่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ็ดให้ เอฟ ซี บ่ผิดหวังมื้อนี้มาพี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ปลาปากนี่พี่น้องคักลิ้นนี่ก้อยโอ้ยคักคักแซ่บมื้อนี้เดี๋ยวสิโซมิโนแซ่บๆมื้อแลงนี่ก้อยก้อยเนาะออกนอกบ่มาแล้วพี่น้องมาแล้ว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 พี่น้องมาเบิ่งกันมายังโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้คักคักคักเดี๋ยวละโตสองโตกับใส่ได้แล้วคัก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  มาแล้วเห็นแล้วตัวนึงอยู่เทิงนั่นอู้มาแล้วมาแล้วโอ้มัน
แหแหขาด ผมส่งปั่น
ถือว่าอาจารย์สุบรรณเจออุปสรรคแล้วเนาะแหแหเฮาขาดแหเฮาขาดเฮาขยะขยะเฮาก็สิปรุงใหม่เจ้าน่ะขึ้นไปเทิงเจ้านี่
อ๋อ
เนาะมาลุ้นกันเนาะป๊อโธ่พิลึกอีหลีมันขาดเฉพาะปลายังบ่อยู่เอาเอาไม้ไม้ขึ้นมาใหม่เจ้านี่ติดจักเลยเนาะ
ชื่อมาใส่เอื้อนเนาะ
เอาถือว่าเฮาพุงแล้วเดี๋ยวนี้แหเฮาขาดนี่
มันพุงยุ่ม
ยุ่มบ่แม่นพุงเนาะยุ่มเจอปัญหาบางอย่างนี่
กว่า
ก็โพดว่าดึงว่ะ
บ่ปลาตำ
โอ้ ยปลาตำแล้วดึงบัดนี้
ตกแห้งโพด
ตกแห้งเรามีปัญหาแหเฮาเอายะ
จักปลาจากหยังรู้
เดี๋ยวกำลังงมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขี้ตมอ่าแหน้อยเนาะถือประมาณแล้วอ๋อดอกกากะลีนี่เนาะพอดีปลาพอดีก้อยเลยใครอยากมาเด้อมาเด้อมือแรงมือแรงพอดีทุบๆเหมือนกันพี่น้องไปไหนโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วกากะลีนี่อ๋ออาญะพี่น้องบ้านนี่ไปนี่มาพี่น้องมาเก็บปลาไปเลยปลานี่โอ้โหนี่ปลาพอดีเนาะพอดีก้อยปลานี่ทางนี้นี่เอาลงลงโอ้ยกินเด็กสิครับหิวข้าวแห้งเลยมาเด้อนี่บาทหนึ่งได้ประมาณนี้นี่เอาสามนี้แหละเนาะพอดีมันเหมือนกันโอ้พอดีแก่นี่โอ้เดี๋ยวขากะลีมานี่มาแล้วมานี่คักคักคักสงสัยสิบ่ได้เมื่อแล้วมานี่สิพากันนอนดอนแล้วมานี่เก็บโอ้เดี๋ยวไปมักมักก่อนนะมาแล้วโอ้โธ่ขาอุ้ยสวยพี่น้องครับครับโอ้โธ่ไปแล้วแล้วถือว่าบานนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบพี่น้องคักเลยโอ้ตัวมีแต่ปลาบางๆพี่น้องเอ้ยคักเลยนี่โอ้โธ่เก็บอย่างเดียวเก็บปลาอย่างเดียวพี่น้องเอามาหอดมาถึงแล้วสรุปผลงานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะผลงาน ໝູ່ເພື່ອນສຸຂູສຸຄົນ กินก้อยปลาสอยเนาะ ปลาสอยปลาซิวมาเด้อ จะหน่อยว่าบ่ฮ้องเด้อ จะหน่อยว่าโอ้ยได้ปลาหลายก็ขี้คุยแต่บ่ฮ้องกันแน่ ฮ้องเลยเด้อ เร็วใส่ห้องใส่หม้อหนึ่งบ่จักสิมานี่ มามามา มื้อนี้สิพาหมู่เพื่อนสุขุสุคนมากิน อุปลาน้อย เนาะใส่หม้ออีนาก และกับปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาน้ำของแซ่บๆ ก้อย ปลาซอย โตซำนี้ก้อยแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ กินนำกันเนาะเจ้าหน่อยพวกเราจัดไปมื้อนี้